สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับวันนี้เราจะพูดถึงคำว่า Sostenuto Sostenuto ซึ่งแปลว่าหน่วงครับหน่วงนะครับอย่างสมมติว่าเราลองเติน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  นี่คือหน่วง นะครับการหน่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เพื่อมีวัตถุประสงค์จะเชื่อมโยงตัวโน้ตแต่ละตัวโน้ตเข้าด้วยกันพี่น้องครับการร้องเพลงหรือการเล่นแบบหน่วงๆนี่นะฮะไม่ง่ายนะครับชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเวลาที่เราจะพยายามช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆเพื่อที่จะเชื่อมอะไรในชีวิตของเราเข้าหากันมันไม่ได้ง่าย หลายครั้งทีเดียวนะครับมันมีอะไรที่ยับยั้งเรานะครับไม่ให้เราเนี่ยเดินก้าวไปข้างหน้าสิ่งนั้นนะคือหน่วงอยู่และในขณะที่เราก้าวเดินไปข้างหน้าไม่ได้ในการทำชั่วความบาปทำเลวทำร้ายเนี่ยนะครับแน่นอนครับพระคัมภีร์สอนชัดเจนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยหน่วงเหนี่ยวเราอยู่นะครับ และในพระธรรม2เทศกาเนี่ยบอกชัดเจนแล้วครับว่า ถ้าหากว่าผู้หน่วงเหนี่ยวนั้นนั่นหมายความถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับไม่ได้ถูกเอาออกไปจากโลกนี้โลกนี้เนี่ยจะเกิดปัญหามากมายยิ่งกว่านี้จะเกิดความสาหัสมากมายกว่านี้เพราะอะไรครับเพราะความปั่นป่วนของมนุษย์ที่ทำบาปปั่นป่วนของมารซาตานที่มันขยายอำนาจของมันไปเรื่อยๆแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับโลกอยู่กับคริสตจักรของพระองค์อยู่กับผู้เชื่อของพระองค์และพระคัมภีร์ว่าสิ่งที่หน่วงเหนี่ยวนั้นยังหน่วงเหนี่ยวอยู่ เพราะในชีวิตของเรานะครับก็ถามว่ามีอะไรที่จะยับยั้งเรา ไม่ให้ไปถึงทางของพระเจ้าแน่นอนครับก็มีโลกทั้งโลกนี้ นะครับราคะตัณหาต่างๆมากมายความบาปความปรารถนาไม่ว่าจะเป็น ทางเพศ เงินทองชื่อเสียงเกียรติยศหรืออะไรที่เราสะสมไว้อะไรที่เราชอบซึ่งมาแทนพระเจ้านี่แหละครับคือสิ่งที่หน่วงเหนี่ยวเราออกจากพระเจ้า ในทางกลับกันครับ พระเจ้าก็มีสิ่งที่หน่วงเหนี่ยวเรา ออกจากโลกเหมือนกัน นะครับ อะไรครับที่เป็นสิ่งที่หน่วงเหนี่ยวเราออกจากโลก คำตอบคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวจนะของพระเจ้า สังคม ครอบครัว โรงเรียนสถาบันการศึกษาคริสตจักร พี่เลี้ยงตลอดจนจิตสำนึกของเราที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ทุกคนให้มีพระฉายาของพระเจ้าเนี่ยซ่อนอยู่ในมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการหน่วงเหนี่ยว ให้คนที่ทำบาปเนี่ยยังมีใจที่ว่าถูกฉุดรั้งออกมานะครับ เพื่อที่จะให้ชีวิตของเขาเนี่ยเชื่อมโยงกับสิ่งที่ดีเมื่อพระเจ้าดึงเราออกมาจากเลนตมพระเจ้าดึงเราออกมาจากสถานการณ์ต่างๆพี่น้องครับเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ เราลองคิดดูนะครับว่ากี่ครั้งแล้วที่เราตกอยู่ในสภาพของเลนตมตกอยู่ในสภาพของไร้การหน่วงเหนี่ยวจากพระเจ้า ไปถูกเหนี่ยวรั้งจากโลกครับนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจมากพระคัมภีร์ได้เสนอแนะเรานะครับว่าเราเองนั้นจะต้อง อธิษฐานการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์นะครับเพิ่มแรงหน่วงเหนี่ยวครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ sostenuto นะ sostenuto คือรากยาวหน่วงนะถ้าสมมติว่าบทเพลงนี่นะครับได้พูดชัดเจนว่า sostenuto แล้วก็ no stop ก็คือว่า ให้ร้องหรือเล่นไม่ต้องมีอะไรที่จะหยุดได้เลย พี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าขณะที่เราก้าวไปช้าๆนะครับด้วยแรงหน่วงเหนี่ยวเนี่ยแต่อย่าลืมว่าแรงหน่วงเหนี่ยวเนี่ยมีพลังนะครับมันสามารถเชื่อมโยงเสียงแต่ละเสียงโน้ตแต่ละโน้ตนั้นได้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันได้เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นทำอะไรเร็วเกินไปนะครับไม่ใช่ว่าดีทั้งหมดนะครับ เราจะต้องหน่วงตัวเองไว้เหนี่ยวตัวเองไว้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับในการที่เราเองนั้นจะได้รับการหน่วงเหนี่ยวจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ออกจากความบาปอย่าไป ลุกล้ำที่ซึ่งไม่ควรไปอย่าไปทำสิ่งที่เราไม่ควรทำ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและ เติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป